คนที่มี empathy เนี่ยจะต้องพยายามที่จะเข้าใจถึงบริบทที่มันเกิดขึ้นเข้าใจนะคะ ไม่ใช่เดาใจ แล้วการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาทำด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เห็นใจ เข้าใจ เข้าถึงและพึ่งได้
ถ้าถามผมว่า leader ยุคใหม่ต้องมีอะไร ผมแบ่งมาเป็น สาม อันเหมือนกันนะครับ ตาถึง มือถึง ใจถึง
หนึ่งเลยมีความเชื่อว่าความหลากหลายของคนที่ทำงานด้วยกัน เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ
พี่คิดว่าปัจจุบันเนี่ยในยุคของการที่จะบริหารองค์กรไปได้ข้างหน้า พี่ว่าเราคงจะได้ยินคำนี้มาจากผู้นำระดับโลกหลายๆคน ซึ่งเมื่อเราลองถอดรหัสเรื่องนี้ลงมาแล้วเนี่ยพี่ว่ามันใช้ได้กับทุกผู้นำในทุกระดับชั้นคือคำว่า empathy นะคะคำว่า empathy เวลาเราพูดถึงคำว่า empathy เนี่ยมันมี definition มากมายที่อยู่ในนั้นนะคะมันมี definition มากมายที่อยู่ในนั้น เป็น definition ที่ที่ใช้สำหรับการที่แสดงออกในเชิงพฤติกรรมของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คนที่เป็นมี empathy เนี่ยจะต้องพยายามที่จะเข้าใจถึงบริบทที่มันเกิดขึ้นเข้าใจนะคะ ไม่ใช่เดาใจ เข้าใจนะคะ เวลาที่เราพูดคำว่าเข้าใจเนี่ยมันหมายถึงว่าเราได้พยายามเสาะแสวงหาข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะ มีความสามารถในการที่จะประเมินสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง รู้ว่าอะไรจะมีความเสี่ยงขณะเดียวกันสำคัญที่สุดเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเลยคือคำว่า articulation หรือคำว่าการสื่อสาร สามารถเล่าเรื่อง สามารถสื่อสาร สามารถถ่ายทอด สามารถสอนงานนะคะ สามารถบอกสิ่งที่ใช่ บอกสิ่งที่ดี บอกสิ่งที่ไม่ดี feedback เป็นนะคะ ส่งเสริมเป็น encourage เป็น พูดจาให้คนดีใจก็เป็น พูดจาให้คนเสียใจน้อยๆก็เป็นนะคะ เรื่องที่สามก็คือ แล้วการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาทำด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เห็นใจนะคะ การสื่อสารของเขาต้องทำด้วยความเข้าใจถึงความแตกต่างของบุคลากรที่มีนะคะ เรื่องที่สามก็คือเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นค่ะ มีความยืดหยุ่นในตัวเองนะคะ สามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่กับสถานการณ์ต่างๆได้ มันย้อนกลับมาที่คุณสมบัติที่เรียกว่าอาจายอย่างคำว่าเอ่อ empathy อย่างไร พอเราเข้าใจมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนและก็ประยุกต์กระบวนการต่างๆของเราในการทำงานต่างๆเหล่านั้นได้อย่างไร และในเรื่องสุดท้ายค่ะคนที่มี empathy เนี่ยพี่ยุแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ คือคำว่าเข้าใจ เข้าถึง และพึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องมีสามเรื่องนี้อยู่ในเวลาเดียวกันค่ะ มันก็เลยตอบกลับมาว่ามันคือคนที่มี accountability มีความรับผิดชอบด้วยหัวใจ มอบให้ผู้อื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาคือคนที่รู้ว่าถ้าเขาทำถึงนั้นแล้วเนี่ยเขาจะสามารถพาคนขององค์กรเขาไปด้วยกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้น empathy พี่ว่ามันคือศูนย์รวมความบันเทิงของความเป็นผู้นำรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ อ๋อชอบมากเลยครับ ขออนุญาตเสริมต่อเลยได้ไหมครับเนี่ย
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะอาจารย์บี
เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้นะ ปกติเราได้ยินคำว่าใจถึงพึ่งได้ใช่ไหมครับอันนี้เข้าใจเข้าถึง
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่า น้องๆจะจะจะกลัวมากที่เจอ manager บอกว่าความดีเอาเข้าตัวความชั่วโยนให้ลูกน้อง จริงไหมครับพี่ชุนะแล้วชอบติดเวลาผู้บริหารบ่นมา I told you that ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าทำแบบนี้จริงๆไม่พี่สั่งนี่หนูก็เลยทำตามแบบนั้นนะครับเนาะฉะนั้นถ้าเป็นของผมครับผมอาจจะมี สาม อย่างที่ฝากเอาไว้ครับอาจจะไม่เป็น character เป๊ะๆแต่ผมว่าถ้าถามผมว่า leader ยุคใหม่ต้องมีอะไร ผมแบ่งมาเป็น สาม อันเหมือนกัน ตาถึงมือถึงใจถึง ตาถึงอันที่หนึ่งครับก็คือตาถึงในการเลือกคน นะครับเพราะว่าวันนี้เราตาถึงไหมในการเลือกคนเข้าทีมนะครับว่าเฮ้ยเราตอนสัมภาษณ์เนี่ยดูยังไงว่าเขาเป็นคนที่ใช่ รวมถึงคนที่เป็นเป็น subordinate ของเรานะครับเฮ้ยเรารู้ได้ไงว่าคนเนี้ยเขาเขาแบบคนนี้เขามี strength อะไร ผมได้เคยอ่านหนังสือนะครับของ ซี อี โอ ของ Disney ครับเขาบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้นำครับสิ่งที่เป็นทีเด็ดของเขาอ่ะก็คือเขามองออกว่าคนเนี้ยเขามี inborn ability อะไร แล้วเขาดึงตรงนั้นอ่ะให้แบบให้แบบ shining ขึ้นมาให้ได้ ฉะนั้นตาถึงคือเลือกคนเก่ง ดูว่าคนที่ทำงานกับเราเขาเก่งอะไร เก่งขนาดที่ว่าบางทีเจ้าตัวยังไม่รู้ว่าพี่หนูเก่งเรื่องนี้หรอ แต่คุณมองออกว่าเฮ้ยเธอเก่งเรื่องนี้นะ แล้วทำ job rotation เอาเขาไปอยู่ในอันนี้ลองทดลองทำนี้ assign project ที่มัน challenge ใหม่ๆให้เขา อันที่สองครับมือถึงคือบางครั้งครับเป็นหัวหน้างาน ลูกน้องทำไม่ได้ คุณต้องโชว์อภินิหารบางอย่างว่าเฮ้ยน้องติดที่ fixed mindset ทำไม่ได้นี่นั่นนู่นทรัพยากรไม่พอเฮ้ยถ้าเป็นคุณทำไมคุณทำได้ นะครับเนาะแล้วก็ on the job training coaching decode ให้เขาฟังว่าเอ้ยเราคิดแบบนี้เราทำแบบนี้นะมันถึงทำได้ สุดท้ายครับใจถึงคือ เมื่อวันที่ลูกน้องแบบว่าทำผลลัพธ์ได้ ผมว่าหัวหน้าเราต้องใจกว้างมากพอที่จะไม่ take credit นะครับว่าเฮ้ยเวลาที่เกิดความสำเร็จโอ้ยมีคนมาชื่นชม บอกโอ้ยโอเคต้องยกให้เครดิตให้น้องคนนี้ยกเครดิตให้ทีมงานนะครับเมื่อไหร่ที่คุณสามารถใจกว้างหรือใจถึงพอที่จะยกเครดิตให้กับน้องๆครับคือลูกทีมเราก็จะทำงานถวายหัว รวมถึงบางครั้งการ reward and recognition นะครับบางคนหัวหน้าแบบโอ้ใช้งานลูกน้องเยี่ยงทาสแต่เวลาให้ผลตอบแทนนี่แบบกระมิดกระเมียนอะไรเงี้ยเราเรียกว่าพอเขาทำได้ดีเนี่ยเราต้องตอบแทนแบบสะสมนึกออกไหมครับพอเขาทำได้ดีเนี่ยเขาเก่งขึ้นเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเนี่ยผลตอบแทนมันก็ต้องแบบสะสมนี่คือเรื่องดีนะครับคือแบบว่าคุ้มเหนื่อยของเขาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจะเป็น cash award หรือ non cash award ซึ่งผมฝากไว้เล็กๆท้ายๆครับบางทีเรื่องของ flex benefit เนี่ยหลายองค์กรจะมองว่าเอ้ย flex benefit เราซื้อทองตัดแว่นอะไรเงี้ยคุณเชื่อไหมครับว่าใจถึงเนี่ยมาอาจจะหมายถึงว่าให้ flex benefit ที่ตอบโจทย์โดนใจน้องๆใน Gen Y และ Gen Z ด้วย นะครับ ตอนนี้ครับน้องๆสิ่งที่อยากได้ครับคือ Botox นะครับ flex benefit อาจจะเป็นรูปแบบ Botox ถ้าทำอันนี้ได้ใจถึงคือเดี๋ยวแจก Botox เอาเลยกี่เข็มว่าไปเกี่ยวนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับประมาณนี้ครับตาถึง มือถึงใจถึงครับ
ค่ะ คุณแนทมีเสริมไหมคะ
พี่อยากเสริมว่า leadership ในมุมมองของพี่ก็คือว่าหนึ่งเลยมีความเชื่อว่าความหลากหลายของคนที่ทำงานด้วยกัน เป็นจุด เริ่มต้นของความสำเร็จ เพราะเราทำงานเราไม่ได้เก่งคนเดียว เราไม่ใช่ซูเปอร์แมน superwoman แต่ความหลากหลายความเก่งของทุกคนรวมกันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และ sustain เพราะฉะนั้น leadership จำเป็นที่จะต้องเปิดใจ เปิดกาย เปิดความคิดของตัวเองว่าฉันไม่ได้เก่งทั้งหมด แต่มีคนอื่นเก่งกว่า เราถอยคือการพัฒนาคนที่อยู่ข้างหน้า เราร่วมมือแสดงว่าเราเก่งตรงนั้น และเราขอความช่วยเหลือกับทีมเรา แปลว่าการให้เกียรติและ reward และ encourage ว่าทุกคนคือ the best นะคะ อันนี้คือ leadership ในมุมมองของพี่ค่ะ